สพรกันเข้านางปราณเจ้าสาธุการ เอมัมพานกันกวงชนกลางช่วงอัศจรรย์ธนาคารบทที่ นำตามเปรเรนตรงคนเย็นทุกห้องให้ เห็นวันเสทอนไทยได้พันพรางจากบุรีวันนำพระเวสสีทอนเท้า หนาวสอง ไปไกลสนเวนใส่ยาวโยนเทวดาพรกูนาม ยอมมังคางไอหอนพอมังหอนเข้าองค์กรพรางกมาลานล้นโพดไว้ยังเพนทรงเครื่องเวนเศษเป็นลันสีแผ่ไม่ตีทุกคำสอน พอมังอ่อนเท่าอันเนืองซื้อว่าส่วนสังกำภาพส่วนสังกนามังการลิงข้างลันเทโพสาทา ว่าหันดุลานสัมปุริสารทั้งหลายนรชนหญิงชายฝูงใด ขันมานั่งฟังธรรมเหงานอนพ้นว่าสิตายไปเป็นนกเขา โพวันสารทาง วันดุลานสัมปุริสารทั้งหลาย นอนละชนหญิงชายฝูงใด ขันมานั่งฟังธรรมอิงเสาพ้นว่าสิตายไปเป็นกับแกง ผู้ สารเทา วันดุลานสัมปุริสารทั้งหลาย นอนลันชนหญิงชายหนุ่มเนา มานทำบุญยานได้เห็นนานเศร้ามันสิได้ผัวผู้เท่านั้นละมกรชิงสางคือดังนางอเมนตันดาทำบุญเฮ็ดนาเศร้า จึงได้พามผู้เท่าเท่านั้นละมกรสาชี ยงติ้งตูนี้บ่ได้ ม เคียงให้เห็นหน้าพามันติดตามบอนได้ขาดเพราะฉะนั้นนางปราณเจ้าทั้งหลาย การทำบุญนาน ให้เห็นหน้าสีสูมสมจังสิได้ผัวผู้น้อยเมียผู้นุ่มมากอดอ่อนชิงดีนะโยมนา เอาละถึงกันหาฟังว่าจาสิเทศต่อ ขอเรียนเชิญพี่น้องสดับทองเรื่องนิทาน ฉันสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดชูชูสุขพกรุ่งลังขี้เลลายไก่เสา เปลี่ยนนิลมภูมิเป่าเหม็นกุยโสโครกโรกหิตจิกาเขือนเมาหมเท่าผู้เดียว ปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวดังกะใหญ่หูเหินตากะเลินหูกะกลางกระดูกค้างเลื่อนวัง จากแม่นกรรมอย่างนาเป็นมาแต่พัดเกิดกำเนิดมาเดือดร้อนเครื่องก่อนเผาตระกูล ฉันสิเล่าแต่พวนข้าวเมื่ออยู่ในคัน แม่มันฝันนานาประหลาดใจจวนบ้าง ฝันว่ากินมากวางหมดเจ็ดบุญจนพุ่งไข่ลาบเลือดไก่หมดสามสามีเรื่องปานนั้นกะบ่พอง ลาบเลือดวัวหมดตั้งสามสี่หม้อย่อสดจนหมดแปนนะ ตื่นขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแล้วแนวว่ามันมีทองเห็นดันใดได้แต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยดอกซอยใส่ใส่หมักนาว แม่มันแสนปวดลาวทนทุกข์ทรกรรมเป็นน้ำแนวสูรกายดกเพศพายอยู่ในท้อง ประคองตนสิตายเมียน10 เดือนจวนสิคอดแม่มันเจ็บปวดท้อง7 มือแต่วันหุ่น พอเมื่อมันออกพรแม่เลยขาดใจตายเกิดเป็นชายบ่คือเขาพอได้เอาไปเลี้ยง ผู้ไก่เคียงบ่หันตองจับใบอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ไผพ้องกะไม้มือ นะ แม่นไผไผก็ได้เอื้อนว่ามนุษย์อับเปรียงเป็นกาเลียปลักบามกำน้ำตองพอมันพองพุ่นเลี้ยงข้าวเดียวก็ไตจาง โอ้เดนอหากเป็นผู้ยาเท่าเอามาเลี้ยงต่อไป อยู่ต่อมาผู้ยาได้ไว้ชีพสังขารตายายเลยสงสารได้รับเบาไปเลี้ยง เพียงว่าพ่อข้าวใดตายายก็หมดหมอดหอดพ่อลุงแม่ปางผู้มาเลี้ยงต่อมัน ทางอาวามูนันเครือญาติสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตนั่นจากมันไปเกียง ผู้ใดเอาไปเลี้ยงก็เพียงกันตายแจบบักตูแสบผ่านพี่น้องดอกสุนเศร้าเจ้าเผาพัน นับตั้งแต่เมื่อนานมันก็เล่าจอนจัดไปอาศัยอยู่น้ำวัดหมู่พระสงฆ์ก็ทรงโอน ท่านพระคุณก็เลยให้มันหนีไปบ่เลี้ยงต่อก็แต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์อ่อนบ่ถือกันนะมันก็เลยโดนด่านดอกออกเที่ยวหาขอเลาะไปตามคาเมี คำใสก็นอนหาน ขอขันเอาพาเงินตราเบี้ยบาทขอเธอนั้นเธอนี่ก็มีขึ้นมากหลาย ไว้ก็กลายเป็นเท่าสังขารเล่าก็เลยอ่อนหลังก็ขดแอวก็คงสูงลากว่าแต่หลัง เงินก็ยัดใส่บางลอยกระสาบอัดไผ่ ทั้งพายไปพายมาคิดอยากหาบอนเก็บเมียน เพื่อนบอดีสาด้วยถึงข้าวสวยจนสิแย่งแย่งไปฝากเสียไว้รักษาให้เบิ่งดู เสียวกันเลยบ่หูสาเหตุหายนะนับแต่มันนี้ป่าดอกหางไก่ไหลลวง ของทั้งพวงมองเศร้าสูญเสียพี่ปนเคยมั่งมีเกิดทุกจนเลยเอาเงินมูนั้นดอกพันใส่ดอกใจเกียน จนว่าเมื่อตลอดเสียนลอยกระสาบเงินพาม มันมาถามเอาคืนโหลดเมื่อยมือน เยินเสื่อม คากลาเนื้อข้าวนี่บ่มีอย่างสิแทนค่าจึงได้มอบอมิตาให้แก่ชู้ชกเท่าความเบาหลดบ่มี ข้างกันใจระบัดเนียนคนแก่ได้เมียสาว ฝ้าวพาคืนเคหากระตูบตองมองมัวขั้วแขนนางหน่อยดอกเมียแพงบ่ได้แต่งนะแย่งใส่ผามตูบหน่อยบอนคือยังก็นั่งน้อง จังว่าแก้วกำก่อนนางนาฏนามิตตาคิดเด่นคุณบิดาจังคอยมาบ่เขียนได้ นางกะโสเกให้ เหลือใจดี เหลือใจ บ่เคยขาดวาสนาผู้ขาสั่งมาต่อยตำดิน เขียดอยากกินแกงอ่อนอ่อนซ้อนเนื้อได้กินแก้วคิดอยากกินลาบก้อยพันมาพอแก้วกระปวม เสียดายดี เสียดายเด้อยอดสู่ผู้เคยหักเสน่หาเฮียมมือ เส้นสตาบ่สมหวังจังได้พังทลายมัง บุญบุเพคงสร้างดอมพามผู้เฒ่าแก่ เอียกับคุณพ่อแม่ปฏิเสธบ่ได้ จึงจำให้ ได้อยู่ดอมนั้นดอกนาง สาธา ม น อามิตาพำพร้อมทำหน้าที่ภรรยาบ่อิดนาลาใจว่าผู้ใดสิหัวล้อม พามก็พอใจด้วยเสน่หาคอซ้ำว่าพอกับลูกน้อยแนวสิต่อยบ่อยมี สุขแต่ในโลกนี้ว่ามันอยู่น้ำพัง ไผกะสามสมแซวซื่นกะใจหัวยาม จนว่าพามชาวบ้านอิจฉาอยากคือนี้เลยไปด่าไปตีเมียเจ้าของอยากให้ได้คือนางไทยมิตรตาง หญิงชาวบ้านพร้อมนางพวกถือกดากูลาหนว่าผัวตนบ่เคยตีขันบ่มีนางบาง พากันลุมไปขามิตตาอยู่ริมทาทั้งปล่อยดาเสียดเย้ยหญิงถอยตั้งแดน โคตรเสื้อมึงยากแค้นจึงได้แลนมานำเขาเอาเก่าผีพายผู้แก่กายบ่อายบอง บ่มีบ่นุ่มแน่นผู้เป็นแฟนสู่เก่าสร้างมาเอาผู้จังสีนกลุ่มทาดาประจาน อามิตาแลนนอนบ้านได้ให้จมสีลมจับภาพอุกตับเห็นนางผู้เราทั่วมาหน้าย้อย เป็นอีหยังแพงซอยควันตาจังให้จุ่มแลนไปอุ้มไปจมเสร็จน้ำตาเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องต่อยเตียม นะ วานสมเมินนั้นเจ้าก็คืออยู่ดีดี บันเมินนี่เป็นหยังจังเห็นนาเข่งมามังยัง มังยัง ไผเห็นสัง ก้างเองแก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกูเองไปจงกนไม่สอดแมงงอดตอดเมืองไอ้แก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกูเองไปจงกนไม่บาขันขาคบมือก้อยแก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกนเนมไปจกโกนไม่แต่กับแก้คบมือก้อยแก้วกูเลือยนางกูเลือ เลือวางเองแก้วกนเนมไปจกโกนไม่ดู แมงผู้ยอดไหล ใส่มือก้อยแก้วกูลือนางกูลือ หรือไอ้แก้วกูนี่สิมาทูมานั่งไงกะนิ่งถึงสู่เก่านางเอ้ยนางแล้วบัดนี้หรือเขาว่าเจ้าได้ผัวผู้ก่อสิมาแย่งญาติเอา อามิตากะจังเว้าจาต่อผัวฉลามว่าจะไข่ออกทูผัวควันเท่า ว่าห่างอันเข่งเข้มนั่นกำบ่ได้ตอนนั้นแมงงอนนั่นกำบ่ได้ปักกูนาเขาด่ากูนาเขาตีกูนาเขาด่ากูนานา พรามนา วางเอ็นหนึ่งนั้นมันจำแขนกูยอกแล้วสับมังกอกูนั้นกาหายเอ็นหนึ่งนั้นผมแดงแดงจอนจอกแลบเลียนออกใส่กูนั้นกาหายเอ็นหนึ่งนั้นตำอ่อนปอดดังคอนขอบมันกองก้นใส่กูนั้นแห้งหายเอ็นหนึ่งนั้นนมยานยานมันตีตาพันล้านกำปั้นฟาดหลังกูนดังอักจนกุสมักงามลายนั้นแห้งหาย ว่าพระมือ กูอยากอายเรือร้อนจึงเหี่ยวกับเต้าต่อแต่เนียมนะเข้าและน้ำที่เศร้ายุ่งบ่ ขันมิท่าสาใส่นกต่างเตียนใส่สวง กูเสียงอยู่ยังดอกเทียมข้างพังสอง ขันบ่มีกูสิคืนเมื่อห่วงเฮือนซ่านบ้านพ่อแม่กูแล้วจังมันกูอยากแท้ มันอกแน่น อ่างมัน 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 พามกะจังลุกโยโอว่าแม่ตาหวานตั้งแต่ไปขอทานสู่จินกะจวนบาง ขอทัสาไผสิให้ยะจาไปหลายต่างทุกสิ่งอย่างเพสิสวยนางน้องอยู่สบาย อันว่าเขาและน้ำพี่สิตามตักเองสิลองเพื่อให้ฟังเสียงก้อมนอนอยู่ในหมู่ห้อง อามิตาว่ายังยงบ่เป็นการยาตานต่อเมียใส่ผัวเป็นกำกอหากว่าเจ้าขี้ข้านสิขึ้นบ้านเจ้าก่อนง่าย อันนี้ละอิตาพามจึงได้ย้ายเข้าไปป่าวงกตเพื่อสิขอสองเสียที่อยู่ดงพงดาว หันใจยาวใจสั่นขั้นบ่ไปย่านเมียจากออกป่าเอื้นสั่งน้องให้น้องใส่ก่อน ไผสิมาหลอนขึ้นแล้วบัดนี้ไผสิหลอนมาซื้อดอกไม้ล้างยอมคังเจ้าจะได้นั่งใกล้ดอกไข่ให้แก่มัน ให้เจ้านอนในหันประตูเฮือนดัดแจบขั้นเจ้าปวดนอกบ้านกระท้อน้อยขี่ใส่เต็มพี่เสียเลี่ยมไปเทียมข้าวกับไม้มันเจียงอ้อยหอยย้ายสายนุ่มหน่อยดอกมาเข้าห่วมเฮียง พี่สิเพียงไปเฝ้ามาไว้ทาอยู่หนาดูเท่าบ้าตนาอมจุมจอม กลัวสวาสิมอมดอกจางเขียนขี้หายางกลับไปกลับมา ดอกสังเสียเฟื่อฟาน ขอจบกันบรรพบามโยติกาไว้นี่ก่อน79บทตอนบานคาถาพวกนี้ เสียลงไว้ บ่ ว่าลายนั้นดอกน้ำสังทานอยู่